กินนินึงหยกนน่สนัสดีจน้ซีมชาเมาแล้วมาจากจังหวัดสีสิีจ่าหาอเกาเรื่องหน้าของหล่าจังได้จ้าเต็กี้ลาป็นดิหน่อยนะคะหงน้วซวนซอยอเมเฮนเบียร์เฮซันเนเป็นตามภาษาดหน่อยหลังเรื่องเลียนหลาออไปหาลองนี่ห่าตะม่อยู่บุญมาหน้าคนหล่สิตบใหญ่ไปเป็นหนูก็มี คือกันก็หลาหลายคนจะอยอกจับไม่หงุดหงินที่นัอลำพันธอยาแล้วเมื่อหนึ่งนูก็เห็นว่าโจร,รับสมักหลอกทั้งเฟดพ่อโจเลยทาเวลาอีลาลองล่ำเป็นบัวรู้ก็เลยตอบอไปว่าเมื่อกินไปในยยดอกจกัะแต้นูุกระสูดเพื่อหน้าคดีของขอบวัวพ่อโจ พอหัวนาว่งได้ตอบรับโน้ให้โนูไปหาอยู่หลังไวที่รน้กับแม่ได้ไปหาคนเจอยอยู่หลัง่านเทเสียมูไวที่จากเมื่อนัันจะนองเหมืนนี้นาก้ฟอตตุ่งกับโมุ่กซีลุกคุัมดีจดขี่สูว่าน้ําหนาบ้าว่าสิจอยเป็นหายยาวกระซ่าพอโป่แมุ่กซีเขานต็นกำลังใจ่อยเสียก่เสียจำกน้นหนักเลยแล่ก็เข้าร่วมแข่งขันด้วยตัวเองกเหน่ย come mi hai raccontato oggi vorrei anche dire la mia perché io ho sentito che lei è un tipo di lei lei è un tipo di